ตัดเสร็จเขาก็ไม่อ๋อฝนตกจ้าบ่คิดว่าฝนที่ตกเนาะค่ะเนาะอ๋อครึ้มน้อยๆนึงตกแล้วจ้าทุกคน ที่ว่าไปเฮ็ดงานให้เจ้านายคันเจ้านายจ้างเฮาดีว่าก็ใครแน่ได้เนาะอันสำคัญแต่เจ้านายจ้างเฮาบ่ดีเนี่ย <laughs> แต่ว่าหนูก็บ่เข้าใจตรงที่เพิ่นบ่ผ่านนั่นแหละเนาะแม่มนเนาะอืมพอได้กินพอได้ใส่ นั่นแหละทุกมื้อนี้เฮ็ดละโงกก็โลแพงเด้อโลละ สองสามร้อย เนาะค่ะเนาะเฮ็ดพอโลตั้งสี่ร้อย สามร้อยโพดแต่ นั่นเองแค่นั้นเองอ๋อจ้าจ้าถ้านั่นแหละเขาเอิ้นว่า โอ้ยตุบตับตุบตับอยู่อันกล้องก็เลยไม่ได้ทำคอนเทนต์แต่ทำจริง ถ้า พ่อ <laughs> บ่พอรายจ่าย <laughs> ห่วยแว่นคอยก็รวมรวมเด้อพี่น้อง แต่ว่าอยากเปิดแว่นอยู่แต่ว่ามัน ดีเพิ่นว่าขอตัวเด้อแม่ แม่นั่นส่งงานจ้าจ้าหนูเพิ่งส่งแล้วเมื่อกี้ค่ะค่ะคลิปยาวขอบคุณหลายๆเด้อค่ะสวัสดี <laughs> แต่แม่อวบเนี่ยโอ้ยอีหลีเด้อแม่อวบนี่เราได้ขายบ่บุแม่ แม่ได้ขายบ่เฮ็ดละโงกหลายอีหลีเนาะแม่เนาะแต่ว่าแม่ม่นนี่เราสิ สวัสดีทักทายด้วยจ้าทุกคนจ้ามื้อนี้กะแม่นั่นธนาซานสีเนาะค่ะเนาะ มาเปิดค่าการมองเห็นนะคะยืน เป็นหาคือกันเนาะ <laughs> อยากโลกโยอยากอยากออกอยู่ทางอันอีหยังนะคำความรู้ของการทำกับเขาเนาะแต่ว่ามันมันบ่มีงบ ออกเชื่อไปว่างไว้ <laughs> ผู้นึงก็เชื่อไปว่างไว้ผู้นึงไปพ่อเนาะเออแต่ว่ามันอยู่ไกลจากของอ่ะนะก็เลยไปว่างอยู่ หน้าข้างทางเนาะ ไอ้แต่ว่าเขาไปว่างไว้หลายบ่ได้เพราะว่าเขาบ่ได้กินเขาบ่ได้อยู่หั่นนะเขาเจ้าไปเก็บเขาเจ้า เด้อแม่อวบเด้อจ้าเด้อมีงานก็ทำงานได้เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวหนูจะไล่ไปเรื่อยๆนะคะทักทายไปเรื่อยๆเนาะค่ะขอบคุณหลายๆเด้อ เอาเด้อโอ้ยเอาแค่กินเนาะแม่เนาะเออดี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 นึกว่าขายหรือว่าแบ่งปันเนาะเอาไปตะวัดกับพ่ออะไรเลยแม่ <laughs> เอาไปตะวัดไปแจก ผู้ก่อนบ่ <laughs> ตาเปียกตาแฉะเนาะส่วนมากสิบ่ได้อันนั้นนะ จะบ่ได้ใส่แว่นนะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อ ของเฮานี่แหละไปอ้อมไว้เลยไปไป ไปขุดลักสี่เหลี่ยมใหญ่ๆแล้วก็เอาเชือกไปใส่ไว้เนาะสิได้กินกัน เป็นหาคือกันเนาะ <laughs> อยากโลกโยอยากอยากออกอยู่ทางอันอีหยังนะคำความรู้ของการทำกับเขาเนาะแต่ว่ามันมันบ่มีงบ มีปฏิสัมพันธ์ซึ่งกันและกันก็คือครอบครัวเดียวกันเนาะค่ะทุกคนจ๋าแม่นั่นก็สิทำงานไปนำเด้อค่ะลอกทุ่งปุ๋ยนะคะทุกคน พี่น้องทุกคนจ๋า หมอกเชื่อไปว่างไว้ <laughs> <laughs> ผู้นึงก็เชือกไปวางไว้ผู้นึงไปพ่อเนาะเออแต่ว่ามันอยู่ไกลจากของอ่ะนะก็เลยไปวางอยู่ แตงมันกำลังขึ้น เพราะว่าตื่นเช้ามาจะสินอนตื่นสายด้วยแหละถ้าถ้านอนตื่นสายแล้วก็ต้องเฮ็ดกับข้าวให้ย่า เฮ็ดหุงข้าวให้ย่า ไม่เชื่อ มาปีนี้ เห็นผลงานแล้วพากันสะออนเอ้ใช่ใช่ปี ที่แม่อวบเด้อจ้าเด้อมีงานก็ทำงานได้เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวหนูจะไล่ไปเรื่อยๆนะคะทักทายไปเรื่อยๆเนาะค่ะขอบคุณหลายๆเด้อ หนูก็เลยว่ามันกระเถาแก่ชราแล้วเนาะหน้าเฮ็ดเท่ากะ อย่างน้อยก็เฮ็ดละโงกออกก็ได้ก็ได้พอได้ ผีเสื้อกระดอกไม้กุหลาบนะคะสวัสดีจ้าอันนี้ลอกถุงปุ๋ยนะคะลอกถุงปุ๋ยเพื่อจะไปเก็บยอดแตงนะคะ สวัสดีค่ะแม่ทองอ่อนโคกสูงเนินสวัสดีนะคะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะทุกท่านที่แวะมาให้กำลังใจแม่ อีหยังจะสิเนาะค่ะก็ดีใจเนาะค่ะเนาะถ้ามีเพื่อนมาตอบคอมเมนต์หรือว่ามีเพื่อนมาทักทายก็ดีใจเนาะค่ะให้กำลังใจไปเนาะค่ะ อยู่น้ำมันพื้นพื้นอันนี้เนาะค่ะแต่ข้างเทิงเนี่ยก็เป็นกระท่อมเนาะค่ะเพราะว่าเฮ็ดสั้นเทิงๆน้อยๆเนาะค่ะเพราะว่านอนสูงยันนอนต่ำบ่ได้ยันงูนะคะ กับเว้นบ่ขึ้น <laughs> แต่ว่าก็สู้คือเก่าละว่าเนาะค่ะก็เว้าไปเนาะค่ะ อ่า <laughs> อ่าหนึ่งดวงตาเข้ามาเนาะค่ะเนาะ ว่าสิใส่แว่นตาจ้าใส่บ่ได้ลองใส่เบิ่งเนาะค่ะเวลาก้มอยู่ แม่เนาะปังๆไปจะได้แม่ อันผ่านแล้วไปจะได้เนาะค่ะเนาะการงานคืบหน้าบ่สำหรับแม่นั่นกับบ่ โคหายนานแล้ว วิวยังไม่ผ่านจ้าเดียวยังไม่ผ่าน มาหน้าข้างทางเนาะ ไอ้แต่ว่าเฮาไปว่างไว้หลายบ่ได้เพราะว่าเฮาบ่ได้กินเฮาบ่ได้อยู่หั่นนะเขาเจ้าไปเก็บเขาเจ้า ปลูกไว้เนาะค่ะเพิ่นสิไปตายจะสิแม่มุ่นเฮ็ดละโงกเหลืองเนาะค่ะส่วนมากเฮ็ดละโงกขาวมันจะปลูกบ่ค่อยเกิดเนาะค่ะเนาะ เป็นไผเนาะค่ะเนาะ แวะเข้ามาได้เด้อค่ะเด้อทักทายได้เด้อค่ะเด้อยินดีต้อนรับนะคะแม่นั่นทนาเนาะค่ะเนาะแม่นั่นเนาะเอิ้นแม่นั่นซะเนาะ แต่ในสวนเล่าเนาะค่ะเราไปไป ถ้าไผอยากฮู้ก็ไปเบิ่งเด้อค่ะวิธีการของเพิ่นเนาะค่ะเนาะเพิ่นเอาเห็ดละโงกมาปลูกเนาะ อันเราเป็นเป็นคนบ้าปลูกป่าแล้ววะบ้าปลูกป่าแล้ววะคนบ้าคนปลูกป่าแล้ววะอืมสายยาของเราเนาะ สีลงอยู่ปฏิอ๋อเดี๋ยวก็ได้ ใจเย็นๆเฮ้านะ คอยเรียนรู้ สุดยอดเด้อค่ะเด้อกันตื่มในร้องเพลงเนาะ ช่วงช่วงนี้ก็เพื่อนก็รู้สึกว่าจะดีดมาแน่อยู่ค่ะแม่อวบเนาะ แต่ในสวนเล่าเนาะค่ะเราไปไป ถ้าไผอยากฮู้ก็ไปเบิ่งเด้อค่ะวิธีการของเพิ่นเนาะค่ะเนาะเพิ่นเอาเห็ดละโงกมาปลูกเนาะ ค่ะทุกคนจ๋า ขอบคุณมากๆเด้อค่ะ เด้อถ้าไผแวะเข้ามาก็ขอให้ไกลเป็นกำลังใจให้ทุกคนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะแม่มนสวัสดีจ้ามามาให้แรงใจ ขอบคุณหลายๆค่ะ สู้ <laughs> แต่ว่าหนูก็บ่เข้าใจตรงที่เพิ่นบ่ผ่านนั่นแหละเนาะแม่มนเนาะหนูหนูจะไปขุดอัน มาจากป่าหนูเสียวเชื่อมาขยี้ขยี้เนาะแม่หนูก็ขุดอ้อมอ้อมแม่ที่นี่เขาเจ้าไป ใช่ค่ะ อ๋อ มันไปที่โบนัสเนาะค่ะเนาะแม่เนาะบางเทื่อโบนัสหนูก็ลงหลายคือกันเนาะแม่ลงหลายคลิปอยู่แต่ว่าหังบ่วิ่งเนาะค่ะเนาะ อ่านดีเนาะค่ะเนาะ แต่บางคนเพิ่นก็เฮ็ดไปเนาะค่ะสำหรับคนที่เผยแพร่เนาะค่ะเนาะเผยแพร่ สวัสดีค่ะแม่ทองอ่อนโคกสูงเนิน สวัสดีนะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ทุกท่านที่แวะมาให้กำลังใจแม่จ้าแม่ขอบคุณมากๆเด้อแม่อวบเด้อที่มาให้กำลังใจเนาะค่ะเนาะแม่อวบไรบางเทื่อหนูลงมาจะสีบางเทื่อ มันหลวมเนาะค่ะเนาะไม่รู้ว่าเพิ่นเป็นเพราะอะไรมันถึงหลวมได้หลวมดีแท้ ดิ้นเนาะ <laughs> แต่ถ้ามีคนออกไปออกออกคลิปไปทำอาหารว่าวิธีการแกงหน่อไม้ กินเห็ดปวกอีกได้บัดนี้ รอบนี้แล้วกินเห็ดละโงกเนาะอ่อนซ่อนเนาะแม่เนาะเกิดค่ะเกิดแน่ แม่ใช่เชื่อหลายบ่แม่ แต่ส่วนมากสิ คำว่าคอเด้อขอโทษขออภัยเด้อ เอ ไอ เด้อค่ะ เด้อไปเก็บยอดเนาะค่ะเนาะแว่นตาก็มีอยู่เด้อค่ะเด้อสิลองใส่เบิ่ง <laughs> ถ้าถ้าถ้าว่าได้เงินเดือนดีๆ หรือว่าเส้นขึ้นดีก็สิตั้งใจดีอยู่ <laughs> ได้เนาะค่ะแต่ว่า เดี๋ยวนี้เขาบ่ได้เนาะค่ะนอกจาก เอ ไอ ที่ส่งมาหน้าสตอรี่เฮาแค่นั้นเนาะค่ะเนาะ เมื่อ เอ ไอ อยากให้เฮาปฏิสัมพันธ์กับไผเพิ่น ดูมันจะออกฟังสาเนาะค่ะ ออกเทื่อนึงได้เทื่อละสองสามคู่บ่ได้เพราะเฮ็ดปวกเนาะค่ะ แต่ว่าแต่ว่าบ่มีเฮ็ดละโงกเนาะค่ะเนาะเป็นเฮ็ดปวกใหญ่แม่ม่น ค่ะเป็นจะได้เนาะเดี๋ยวว่างไว้ก่อนหน้ากระท่อมมันมันมัน เป็นตาเบิ่งบ่ <laughs> โคหายนานแล้ว วิวยังไม่ผ่านจ้าเดียวยังไม่ผ่าน มานะ ชอบแต่ละคนขอให้ มีความสุขเนาะค่ะเนาะ ชอบแต่ มีปฏิสัมพันธ์ซึ่งกันและกันก็คือครอบครัวเดียวกันเนาะค่ะ ทุกคนจ๋าแม่นั่งกะสิทำงานไปนำเด้อค่ะลอกทุ่งปุ๋ยนะคะ ทุกคน พี่น้องทุกคนจ๋า เดี๋ยวก็ได้ ใจเย็นๆมันว่าเอา เอาคอย นี่ลอกได้กำนึงแล้ว <laughs> ก็เลยว่าว่างๆเนาะค่ะเนาะว่างๆบ่ได้ทำงานก็เลยไหลไปนำสวัสดี ค่ะคำว่าคอเด้อขอโทษขออภัยเด้อ เอ ไอ เด้อค่ะเด้อไปเก็บยอดเนาะค่ะเนาะแว่นตาก็มีอยู่เด้อค่ะเดี๋ยวสิลองใส่เบิ่ง นี่หลายความรู้หลายก็ถือปิดช่องเนาะค่ะเนาะ นั่นแหละเพิ่นสิปิดช่อง หรือว่าเพิ่นเป็นจังไดก็บ่จัก ทักทายด้วยจ้าเด้อขอบคุณหลายๆนะคะ ทุกท่านเนาะค่ะเนาะที่แวะมาให้กำลังใจว่าโทรศัพท์หนูก็ ค่ะ การบ่ใส่ก็เหลื่อมตาเนาะค่ะเหลื่อมแห้ง ลอกทุ่งปุ๋ยนะคะ ทุกคนจ้าเมื่อกี้เห็นเข้ามาเนาะ นี่ ลอกได้กำนึงแล้ว <laughs> ก็เลยว่าว่างๆเนาะค่ะเนาะว่างๆบ่ได้ทำงานก็เลยไหลไปนำ สวัสดี สวัสดีค่ะแม่ทองอ่อนโคกสูงเนิน สวัสดีนะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ทุกท่านที่แวะมาให้กำลังใจแม่ พ่อ <laughs> พ่อปอรายจ่าย <laughs>